ความเท่าเทียมกันเรื่องผู้หญิงผู้ชายเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสำคัญนะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจผมรู้สึกเป็นเกียรติที่เลือกผม ใส่ไปได้5 นาทีขาก็ชาแล้วอะ ความรู้สึกใส่ส้นสูงเข้าไปความรู้สึกแรกก็คือว่าแบบข้างหน้ามันบีบมาก มันใส่ยากมากเลยอะสุดๆแล้วแห่งความลำบากอะ
Now I understand, really.
คือผมเป็นคนเท้าข้างหน้ากว้างใช่ไหมแล้วมันแบบมันทรมานอะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเขาใส่กันได้ยังไงอะ สิ่งที่ดีที่สุดของการใส่ทำให้ผมคิดได้อย่างหนึ่งว่าโอ้โหเวลาที่ผู้หญิงเขาบ่นกันว่ามันเจ็บเท้าแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจ็บอะไรนักหนามันเจ็บจริงอะถ้าต้องทำอาหารใส่รองเท้าส้นสูง ผมรู้สึกว่ามันคงจะทำลำบากหนึ่งอย่างแล้วก็ผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ยมันคงจะสูงไปเพราะเมื่อกี้ที่ลองใส่ผมว่าน่าจะประมาณ2 เมตรนะตัวของผมอะ
ดูกลุ่มที่มาด้วยเห็นผู้หญิงครับที่ผมเข้าใจว่าเขาคงพยายามจะ stretch รองเท้าให้กับแฟนเขา
คงใส่เดินเล่นกับแฟนนะคะแบบแลกกันเล่นๆอะไรเงี้ยอาจจะอยากให้เข้าใจผู้หญิงมั้งคะว่าแบบใส่แล้วมันเมื่อย